แนวทางดำเนินการวิเคราะห์รากของปัญหา อยากให้ท่านเห็นภาพว่า ในการที่เราจะลงไปวิเคราะห์รากของปัญหาบนสิ่งที่มันเกิดขึ้นนั้นนะครับ เราสามารถที่จะย้อนเหตุการณ์ไปสืบค้นครับ ย้อนเหตุการณ์เหมือน turning point ครับเขาเรียกว่ากลับรถครับ ก่อนเราจะมาถึงจุดนี้ นะครับ มันก็คือเกิดปัญหาและณจุดนี้ แต่จริงๆแล้ว มีที่มาก่อนมาถึงจุดนี้จริงไหมฮะ ดังนั้นเขาเลยเรียกว่าเราก็กลับรถไงครับ กลับรถไปดูว่า อ้าวแล้วก่อนจะมาถึงจุดนี้มันมี เหตุการณ์อะไรเกิดขึ้นมาแล้วบ้างครับ การย้อนเหตุการณ์นั้นเท่ากับเราเหมือนกับมี time machine ถูกไหมฮะ ย้อนเวลา แต่อย่าไปเปลี่ยนนะครับ อย่าไปเปลี่ยนอดีตนะฮะ เราเปลี่ยนอดีตไม่ได้ถูกไหมฮะ แต่เราสามารถที่จะเห็น ว่า อ๋อ อะไร ใครดูเรื่องของ machine ต่างๆนะครับ time machine เป็นการย้อนอดีต เป็นการไปแก้ไปแล้วมันก็พันตูกันงงไปหมดเลยนะครับ เหมือนโดเรมอนนะฮะ ก็มี time machine ที่คนย้อนเวลาได้นะครับ งั้น จุดนี้ครับเราลงไปดูครับ เราก็จะรู้สาเหตุ ก่อนที่จะเกิดเป็นปัญหาณปัจจุบันได้ งั้นจุดนี้ครับก็เป็นเรื่องของ turning point ครับ การวิเคราะห์รากของปัญหาอย่างแท้จริงเขาบอกว่าต้องลงไปหน้างานครับ ลงไปในพื้นที่ปฏิบัติงานจริงๆครับนะครับ ลงไปดูเลยครับว่า เกิดขึ้นเพราะอะไร หรืออาจจะให้ เจ้าหน้าที่หรือบุคลากรที่รับผิดชอบในจุดนั้นทำให้ดูอีกครั้งหนึ่งก็ได้ครับว่า เกิดปัญหาเพราะอะไรครับ งั้นการลงไปดูในพื้นที่จริง การไปทำจริง การไปพูดคุยอย่างแท้จริง ก็จะทำให้เรารู้รากของปัญหาอย่างแท้จริงครับ ไม่คิดไปเอง ไม่จินตนาการไปเองครับ การใช้คำถาม why ครับ ก็อย่างที่ได้เรียนไปแล้วนะครับ ซ้ำหลายๆครั้งจุดประสงค์เพื่อให้ไม่รีบสรุปว่า สิ่งที่เป็นสาเหตุเท่าที่เราค้นพบในเชิงของการวิเคราะห์ ยังอาจจะไม่ใช่สาเหตุที่แท้จริง ใช้ why หลายครั้งก็จะรู้สาเหตุที่ลึกลงไปเรื่อยๆ หรือรู้สาเหตุที่เป็นรากจริงๆได้ครับ การสร้างกรอบความคิด การพูดความจริงครับ จุดนี้มีความสำคัญมากครับ หากเราต้องการวิเคราะห์รากปัญหาอย่างแท้จริง คือ เราต้องไม่กล่าวโทษกัน และ ต้องไม่ให้ผู้ถูกถาม มีความรู้สึกกลัวกังวล ผลกระทบที่จะเกิดขึ้นกับเขา หากเขาพูดแล้วเป็นความจริงที่ มีผลกระทบกับตัวเขาว่าอีกคนหนึ่งจะไม่ชอบหรือเขาจะมีปัญหาถูกปรับถูกนู่นถูกนี่หากเราสร้างบรรยากาศแบบนี้ได้คนก็จะมีกรอบความคิดในการพูดความจริง เราจะรู้สาเหตุที่เป็นรากของปัญหาอย่างแท้จริงครับ สุดท้ายครับการใช้คำถามครอบคลุมแบบกว้างๆเราอาจจะไม่ใช้ why ก็ได้นะครับเราอาจจะใช้คำถามโอ้เกิดอะไรขึ้นนะครับสาเหตุเพราะอะไร นะครับและที่เกิดขึ้นเนี่ยมันเกิดบ่อยไหมนะครับเอาเรื่องเวลา what when where why who how นะครับเอามาถามเป็นกว้างๆก็ได้นะครับไม่จำเป็นที่ต้องใช้ 5 why แต่จุดประสงค์ของ 5 why จะตรงและก็ชัดเจนกว่าครับ แต่การใช้คำถามแบบเปิดกว้างก็เป็นสิ่งหนึ่งที่สามารถมาช่วยให้เราสามารถวิเคราะห์แต่จุดที่ของการใช้คำถามแบบเปิดกว้างนี้เราอาจจะต้องใช้การฟังในเชิงวิเคราะห์มากขึ้นครับ หากเรามีทักษะในการคิดเชิงวิเคราะห์ก็จะทำให้เราจับประเด็นที่เป็นการแยกแยะ ประเด็นสำคัญต่างๆออกมาได้แล้วก็หยิบบางประเด็นขึ้นมาพูดคุยต่อนะครับโดยการไม่ต้องไปซักหาคนผิดแต่กำลังหาสาเหตุ ที่เป็นรากของปัญหาอย่างแท้จริงงั้นแนวทางดำเนินการวิเคราะห์รากของปัญหาก็มีหลากหลายวิธีที่มาสรุปให้ท่านฟังครับก็หวังว่าท่านคงได้แง่คิดที่จะสามารถนำไปประยุกต์ใช้กับปัญหาที่เกิดขึ้นแล้วลงไปแก้สาเหตุที่เป็นรากของปัญหาได้ด้วยตัวท่านเองครับ